มีคำถามจากทางบ้านนะคะ ถามเข้ามาค่ะว่า Aelova Lava Active เนี่ยผสมแป้งหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะพิสูจน์ให้ดูค่ะ ด้วยเบตาดีน เดี๋ยวอันนี้นะคะเราจะทำการสาธิตกับแป้งให้ดูก่อนค่ะ โดยปกติเนี่ยน้ำยาเบตาดีนนะคะ จะมีสีเหลืองเข้ม แต่เมื่อเราหยดลงบนแป้ง หรืออาหารที่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ สีของเบตาดีนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินในเวลาอันรวดเร็วเลยค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คแป้งในเม็ดฟู่ Aelova Lava Active กันค่ะ เริ่มด้วยการบดเม็ดฟู่นะคะ ให้เป็นผงค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหยดเบตาดีนนะคะลงไป เห็นชัดเลยนะคะว่าสีเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ สรุปนะคะ เม็ดฟู่ Aelova Lava Active สารสกัดธรรมชาติเต็มฟู่ ไม่ผสมแป้งแน่นอนค่ะ มาดูกันค่ะว่า Aelova Lava Active ของเราไม่ผสมน้ำตาลจริงไหม ก่อนอื่นนะคะ เราจะละลายเม็ดฟู่ Aelova กันก่อนค่ะ และอีกหลอดนะคะ เราจะละลายน้ำตาลทราย เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่างเม็ดฟู่ Aelova Lava Active และน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้คือเม็ดฟู่ Aelova นะคะ ที่เราฟู่เสร็จแล้ว อันนี้คือน้ำตาล อันนี้นะคะเป็นสารละลายเบเนดิกนะคะ ที่เราจะเอามาทำการทดสอบน้ำตาลค่ะ ก็จะเป็นน้ำสีฟ้าแบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะหยดสารละลายเบเนดิกนะคะ ลงไปในหลอดค่ะ หลอดละ สิบ หยด
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
และเรามาหยดอีกหลอดหนึ่งนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้นะคะคือสองหลอดที่หยอดเบเนดิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Aelova แล้วก็น้ำที่ผสมน้ำตาลทรายค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะต้มไว้สักพักหนึ่งก่อนค่ะ เพื่อรอให้ตกตะกอนนะคะสำหรับอาหารที่มีน้ำตาลผสมเนี่ยหลังจากที่ต้มเสร็จเนี่ยก็จะมีตะกอนนะคะ สีส้มอิฐตกอยู่ที่ก้นหลอดแก้วค่ะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ นี่เราหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้ว เรามาสังเกตกันค่ะ ดูหลอดนี้ก่อน อันนี้คือหลอดที่เราละลายน้ำตาลทรายลงไปนะคะ จะเห็นได้เลยว่าที่ก้นเนี่ยมีตะกอนสีส้มอิฐอยู่นี่ คือแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ย เหมือนอาหารที่ผสมน้ำตาลนะทำให้มันมีตะกอนแบบนี้ นี่ แล้วก็เรามาดูหลอดของ Aelova นะคะ อันนี้หลอด Aelova ที่เราต้มไปก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีตะกอนสีส้มอีกเลย อ่า แสดงให้เห็นว่า Aelova ของเราเนี่ยไม่ได้ผสมน้ำตาลทรายนะคะ สรุปนะคะ Aelova ของเราเนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ ส่วนความเปรี้ยวอมหวานเนี่ย มาจากซูคราโรสค่ะ ซึ่งเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล และความเปรี้ยวมาจากผลส้มแขกตามฤดูกาลค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาหย่อนเม็ดฟู่ให้ดูกันค่ะ ว่าเม็ดฟู่ Aelova Lava Active ของเราเนี่ยไม่มีสีสังเคราะห์ โดยเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นตามท้องตลาดให้ดูค่ะ นี่เราก็ละลายเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเม็ดฟู่ของ Aelova เนี่ยละลายเสร็จแล้ว สีสวยมาก คือแบบสีเหลืองธรรมชาตินะคะ แล้วก็นี่ฟูหมดแล้ว และนี่นะคะอีกแบรนด์หนึ่งคือสีเหมือนเหมือนใส่สีสังเคราะห์อะแล้วก็ดูสียังละลายไม่หมดเลยเดี๋ยวตักให้ดู ดูสีน่ากลัวมาก มีฟองด้วย เราพิสูจน์แล้ว คุณก็พิสูจน์ได้ เม็ดฟู่ Aelova Lava Active จากเยอรมนีของเอ๋พรทิพย์ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพได้เป็นอย่างดี ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาล และไม่ผสมสีสังเคราะห์ มีประโยชน์คุ้มค่า ทานง่าย สำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Aelova Lava Active สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ช่องทาง เอโลวา ดอท ออฟฟิเชียล และหน้าร้านวัตสันได้แล้ววันนี้ค่ะ